สวัสดีครับ ผมพีจาก Pukdee House นะครับ วันนี้ผมพามาดูงาน Built-in ที่จังหวัดชัยภูมินะครับ โดยรวมของบ้านหลังนี้จะเป็นสไตล์ Minimal นะครับ การ Built-in จะมีอยู่ 2 ส่วนก็คือส่วน Living Room กับตัว Master Bedroom นะครับ มาในส่วนแรกกันครับผมจะเป็นส่วนของผนังทีวีนะครับ ซึ่งผนังทีวีเนี่ยก็จะคงคอนเซปต์ Minimal เลย ส่วนวัสดุที่ใช้เนี่ยด้านหลังตรงนี้จะเป็นลามิเนตสีขาวนะครับ แล้วก็เซาะร่องด้วยตัวสีขาวเหมือนกันครับ ส่วนตัวกรอบทีวีตรงนี้จะใช้วัสดุลายไม้นะครับ ซึ่งจุดนี้สามารถใส่ทีวีได้ขนาดใหญ่ครับผม แล้วก็ตัวปลั๊กเนี่ยจะมีการซ่อนหลังทีวีนะครับ ตรงนี้เราก็จะซ่อนไฟด้วยไฟซ่อนสี cool wall เหมือนกันครับผม เวลาโดนตัวลามิเนตลายไม้เนี่ยก็จะมีความสวยงามและธรรมชาติครับ ส่วนด้านล่างจะมีปลั๊กให้เหมือนกัน แล้วก็ตัว top ก็จะเป็น top ลายไม้นะครับ แล้วก็มีลิ้นชักให้ ซึ่งลิ้นชักทุกบานเนี่ยจะเป็นลิ้นชักแบบ soft close นะครับ แล้วก็ข้างๆเนี่ยเราจะเก็บมุมให้เป็นผนังตกแต่งแล้วก็เซาะร่องด้วยสีขาวเหมือนกันครับผมแล้วก็โซน living room เนี่ยจะมีเสาโผล่ออกมา 2 จุด ตรงจุดนี้เราก็ได้ตกแต่งหรือว่า built in เป็นเสาตกแต่งให้ทั้ง 2 จุดนะครับผมส่วนโซนนี้นะครับก็เป็น partition ขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งกั้นระหว่าง living room กับตัวโซนห้องน้ำครับผม ตรงนี้เนี่ยจะตกแต่งด้วยลามิเนตลายไม้กับสีขาวเหมือนกัน เพื่อให้คงความ Minimal นะครับ แล้วก็ชั้นโชว์ตรงนี้เนี่ยสามารถวาง prop หรือว่าของตกแต่งได้ แล้วก็มีไฟซ่อนให้เรียบร้อยครับผม มาในส่วนของการเก็บมุมนะครับ ก็จะมีการเก็บให้มีความโค้งมนนะครับ เวลาเดินผ่านหรือว่าเด็กเดินชนเนี่ยก็ไม่เป็นอันตรายครับครับผมมาในส่วนของห้องน้ำกันบ้างครับ ตัวห้องน้ำตรงนี้เราก็จะบิ้วประตูให้ด้วย แล้วก็ใส่ตัว คันโยกนะครับ ส่วนตัววงกบเนี่ยเราก็จะปิดทับด้วยลามิเนตลายไม้เหมือนตัวประตูเลยนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ ก็เป็นดีไซน์ที่ให้ความ Minimal แล้วก็ใส่ตัวกระจกเข้าไปให้นะครับในส่วนของผนังตกแต่งทางโซนนี้กันบ้างนะครับ ผนังตกแต่งโซนนี้เนี่ยจุดประสงค์คือเราจะซ่อนตู้ไฟที่อยู่หน้างานให้นะครับ แล้วก็ดึงตัวปลั๊กที่ใช้งานเนี่ยออกมาบนผนังตกแต่งให้ครับผม ซึ่งภายในตู้ไฟเนี่ยเราก็จะซ่อนไว้ให้เรียบร้อย แล้วก็มีคันโยกเปิดปิดให้นะครับ ส่วนประตูตรงนี้นะครับก็จะเป็นประตูที่สั่งทำเป็นพิเศษนะครับ ซึ่งมีการตกแต่งด้วยไม้ระแนงนะครับ แล้วก็ปิดผิวด้วยลามิเนตเหมือนกันนะครับผม แล้วก็โซนนี้ก็เหมือนกันครับ ก็ล้อไปกับตัวประตูทั้งหมดของภายในตัวบ้านนะครับถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจที่จะติดตั้ง digital door lock ก็สามารถแจ้งมาทางทีมงานได้ครับผม เดี๋ยวผมพาไปชมห้องนอนใหญ่ต่อนะครับ ครับผมมาในส่วนของห้องนอนใหญ่กันบ้างนะครับ ห้องนอนใหญ่เนี่ยจะแบ่งโซน 2 โซนหลักๆนะครับ เป็นห้องนอนกับตัว walk-in closet นะครับ ซึ่ง 2 โซนเนี่ยจะกั้นด้วย partition ตกแต่งเหมือนกันครับผม แล้วก็มาในส่วนแรกของตัวห้องนอนเนี่ยตัวผนังหัวเตียงก็จะตกแต่งด้วยลามิเนตสีขาว แล้วก็เป็นลามิเนตลายไม้นะครับ แล้วก็มีตัวตู้หัวเตียงนะครับ ตัวตู้หัวเตียงเนี่ยวัสดุภายนอกเราก็จะใช้เป็นไม้ HMR หรือว่าระแนงลูกฟูกให้นะครับ เป็น บาน soft close ให้ครับ แล้วก็ตัวปลั๊กสองฝั่งเนี่ยเราก็จะมีตัวปลั๊กเสียบสายชาร์จให้ แล้วก็สวิตช์เปิดปิดไฟให้ครับผม มาในส่วนแรกก่อนครับ ตัวนี้ก็จะแบ่งเป็น 2 ชั้นนะครับ ด้านบนจะเป็นตัวเก็บของนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นชั้นโชว์ครับผม ตัวชั้นโชว์ตรงนี้เนี่ยก็จะติดตั้งไฟซ่อนให้ครับ ด้านล่างตรงนี้ก็จะมีลิ้นชักให้สำหรับวางของหรือว่าวางของที่ทำงานได้ครับผม ครับมาในโซนของผนังทีวีกันบ้างครับ ผนังทีวีก็เหมือนกันครับผม ตรงนี้เราก็จะมีปลั๊กซ่อนให้นะครับเผื่อติดตั้งทีวีนะครับ ตัววัสดุตรงนี้ก็เป็นลามิเนต ส่วนตัวด้านล่างก็จะมีลิ้นชักให้เก็บของเหมือนกันครับ ก็เป็นบาน soft close ให้ทุกบานครับผม ส่วนชั้นโชว์ตรงนี้เนี่ยก็จะมีชั้นโชว์ที่เป็นลามิเนตลายไม้ครับ แล้วก็ใส่ไฟซ่อนสี cool warm ให้นะครับผม ส่วนตัวบานเฟรมเนี่ยก็จะเป็นบานเฟรมลายไม้ตัวเดียวกับตัวลามิเนตนะครับ แล้วก็ชั้นแต่ละชั้นเนี่ยด้านบนเนี่ยเราจะมีการดีไซน์ให้มีความโค้งมนครับ มาในโซนของทาง partition ที่ตกแต่งบ้างครับผม ตรงนี้จะเป็นกั้นโซนระหว่างห้องนอนกับ walk-in closet นะครับ ตรงผนังตกแต่งตรงนี้ก็จะตกแต่งด้วยลามิเนตสีขาว clean นะครับ แล้วก็ตัวซุ้มตรงนี้ก็จะเป็นลายไม้ครับผม เพิ่มความสวยงามมากขึ้นครับครับ มาในส่วนของ walk-in closet กันบ้างนะครับ ตัว walk-in เนี่ยก็จะมีซุ้มโค้งกั้นโซนให้ครับผม แล้วก็ตัวตู้ตรงนี้เนี่ยก็จะมีการเก็บมุมโค้งให้นะครับ แล้วก็ภายใน walk-in closet ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น U shape นะครับ ภายในตู้นะครับ ทางฝั่งนี้เนี่ยก็จะมีราวแขวนให้นะครับ ซึ่งเป็นราวแขวนสีดำตัดกับตัวลามิเนตสีขาวครับ ให้ความดูดีแล้วก็สวยงามครับผม ส่วนตัวด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นลิ้นชักเก็บของให้นะครับ ก็เป็นลิ้นชักมือจับภายในตัวให้ครับผม ครับโซนนี้ก็จะใส่เป็นกระจก 2 ตัวบานยาวให้ครับผมฝั่งนี้ก็จะเป็นบานปิดเหมือนกันครับ แล้วก็ภายในเนี่ยก็สามารถแขวนเสื้อได้ แล้วก็ชั้นล่างเนี่ยก็แขวนกางเกงได้เหมือนกันครับ ซึ่งภายในตู้เสื้อผ้าทั้งหมดเนี่ยเราจะใส่ไฟซ่อนให้ทุกช่องนะครับ ด้านบนเนี่ยจะเป็นช่องที่เก็บของที่ไม่ได้ใช้บ่อยครับผม ส่วนตัวมือจับเนี่ยเราจะใช้เป็นมือจับเป็นปุ่มสีดำให้ครับผมโซนข้างๆนี้ก็จะเป็นชั้นโชว์นะครับหรือว่าชั้นที่เก็บกระเป๋าน้ำหอมครับผมแล้วก็แต่ละชั้นก็ใส่ไฟซ่อนให้ครับแล้วก็ตัวบานเฟรมอลูเนี่ยก็จะใช้บานเฟรมสีดำให้ครับผมมาในโซนของทางฝั่งโต๊ะเครื่องแป้งกันบ้างครับตรงกระจกตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นกระจกบานยาวขึ้นไปถึงเพดานเลย แล้วก็ตกแต่งขอบด้วยตัวอลูมิเนียมสีดำเหมือนกันนะครับแล้วก็ซ่อนไฟด้านหลังให้นะครับส่วนตัวพื้นหลังตรงนี้ก็จะเป็นลามิเนตสีขาวคุมโทนเป็น clean นะครับแล้วก็ตัว top เนี่ยก็จะเป็นลามิเนตลายไม้ แล้วก็ลิ้นชักต่างๆเนี่ยก็เป็นลิ้นชักแบบบาน soft close ให้ ตรงนี้กันบ้างครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปลั๊กเปิดปิดไฟ แล้วก็เป็นปลั๊กสามารถเสียบไดร์เป่าผมได้นะครับ ทางฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นตู้ที่ล้อไปกับอีกฝั่งนะครับ ซึ่งโซนนี้เนี่ยจะใส่ชั้นโชว์ให้สองช่องนะครับ แล้วก็ตัวบานเฟรมก็เป็นบานเฟรมอลูมิเนียมสีดำเหมือนกัน ก็ใส่ไฟซ่อนด้วยสี cool warm ครับ มาในส่วนของตู้เสื้อผ้ากันบ้างนะครับ ตู้เสื้อผ้าก็ฟังก์ชันเหมือนกันเลยครับผม เป็นฟังก์ชันในการใส่เสื้อกับตัวกางเกงนะครับ แล้วก็ทางฝั่งนี้เนี่ยตู้ตรงนี้นะครับเน้นใส่ชุดที่มีความยาวนะครับ แล้วก็ด้านล่างสามารถเก็บพวกชุดชั้นในได้ครับ ตัวเก็บขอบตรงนี้เนี่ยเราก็ ปิดมุมด้วยการใช้มุมโค้งให้นะครับ แล้วก็ปิดผิวลามิเนตสีขาวครับ ครับมาในตู้นี้กันบ้างนะครับ ตู้นี้เนี่ยจะเป็นตู้ที่เก็บของนะครับ แล้วก็ภายในเนี่ยก็จะเป็นชั้นสำหรับเก็บของที่ไม่ได้ใช้บ่อยหรือว่าไม่เรียบร้อยให้นะครับ ซึ่งจะเป็นบานเนี่ยจะเป็นบานทึบ แล้วก็ตัวมือจับเนี่ยจะเป็นมือจับปุ่มสีดำนะครับ แล้วก็ทางฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ ก็เป็นชั้นสำหรับเก็บของให้เหมือนกันครับ ด้านบนเนี่ยเราจะเก็บมุมตู้ให้โค้งรับกับตัวฝ้าให้นะครับผม สุดท้ายนี้ผมขอฝากผลงานของทาง Pukdee House ด้วยนะครับว่าตอนต่อไปเราจะพาไปชมบ้านหลังไหน ซึ่งแต่ละบ้านเนี่ยจะมีเอกลักษณ์ที่เราดีไซน์ให้เข้ากับตัวเจ้าของบ้านที่ไม่เหมือนกัน ฝากติดตามและรับชมผลงานด้วยนะครับ วันนี้ผมทีก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ